มาเด้อพี่น้อง ไผอยากกินส้มตำนำกัน มื้อนี้สิพาตำซั่วใส่แคบหมูแซ่บๆ ค่ะ มาพี่น้อง ตามมาเบิ่งนำกัน ไผอยากก็ยื่นมือมาเด้อ อนุญาตให้หยิบ
โอ้ย ตำส้มตำลืมมะเขือเทศพี่น้องเอ้ย เอาอะไรใส่อ่ะทีเนี้ย ลืมซื้อมะเขือเทศมาบอย ไม่ ตำแล้วลงมือแล้ว โอ้ย แล้วก็ไม่มีเลยนะเนี่ย ในครัวไม่มีเลย
แม่ครัวขี้ลืมต้องทำใจเนาะค่ะ วัตถุดิบบ่ครบ มื้อนี้ขาดมะเขือเทศค่ะ ลืมซื้อมา ซ่างเถาะเนาะพี่น้อง บ่มีก็แซ่บคือเก่าละ คิดว่านะ คิดยากเนาะค่ะ โขลกพริกแห้งพริกสด กระเทียมเนาะค่ะ แล้วก็น้ำตาลโขลกใส่กัน ตามด้วยปู ปูดอง ปูนาดองเนาะค่ะ มะขาม คิดอยากตำใส่มะขาม น้ำปลาร้า ทัพพีเคิ่งก็พอพี่น้อง น้ำปลาสักเคิ่งทัพพีค่ะ ตามด้วยบักนาวเนาะค่ะ บักนาวใส่สองซีกก็พอ เพราะว่าเราใส่บักขามไปแล้ว โขลกทุกอย่างคลุกเคล้าให้เข้ากันพี่น้อง แล้วก็ชิมเบิ่งเนาะ ถ้าแซ่บถ้านัวแล้วก็เอาเส้นบักหุ่งใส่ลงไปค่ะ ตามด้วยต้นหอมแล้วก็หอมเปรย์เนาะค่ะ โขลกคลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากันพี่น้อง ครกนี้นัวคักเด้อค่ะ ชิมเมื่อกี้รสชาติดีคัก ตามด้วยข้าวปุ้นเนาะ ตามด้วยพระเอกของเฮาเนาะค่ะ แคบหมูใส่ลงไปหลายๆ ค่ะ คนคลุกเคล้าให้เข้ากันเนาะ ช่วงนี้งดตำเนาะค่ะ เดี๋ยวเส้นขนมจีนสิบ่งามเนาะ เสร็จแล้วค่ะ พร้อมเสิร์ฟแล้ว